สวัสดีครับ ผมสิทธินันท์มริทองครับ NJStory และในวันนี้ครับกลับมาอีกหนึ่งครั้งกับช่วงเวลาของการสัมภาษณ์หนึ่งในอาชีพที่สำคัญมากๆในองค์กร ทุกองค์กรต้องมีอาชีพนี้ และผมมั่นใจว่าหลาย ๆ ท่านต้องเคยประสานงานร่วมมือกับอาชีพอาชีพนี้ครับ อาชีพนั้นก็คืออาชีพเลขานุการ และในวันนี้ผมได้รับเกียรติพิเศษฮะจากพี่จอยครับ เลขานุการมืออาชีพ ประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพวกเราในวันนี้ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับพี่จอยกันครับ พี่จอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จอยครับ เดี๋ยวแนะนำตัวเองเล็ก ๆ น้อยๆครับพี่
สวัสดีอีกครั้งนะคะ พี่จอยนะคะ ชื่อพี่ศิริลักษณ์ สุวรรณภักดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทำงานกับคุณศิริลักษณ์ไม้ไทยนะคะ กรรมการบริหารของ The Mall Group นะคะ เอ่อเป็นเลขาส่วนตัวของคุณศิริลักษณ์ แล้วถ้าถามว่าอายุการทำงาน ถึงตอนตอนนี้นะคะ ก็ ยี่สิบเก้า ปีแล้วค่ะ
โอ้ยี่สิบเก้าปีแล้วเหรอพี่
แต่แต่ไม่ต้องถามอายุตัวเองนะคะ อายุอายุงานพอ
ได้ได้ได้โอเค เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปนิดนึงพี่ จุดเริ่มต้นของการเป็นอาชีพเลขาเนี่ยครับ
ถ้าถามจุดเริ่มต้นก็คงต้องเริ่มตั้งแต่เริ่มสอบ entrance เข้ามหาวิทยาลัยนะคะ พี่จอยจบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
อืม
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิชาเอกก็ภาษาอังกฤษ วิชาโทก็ภาษาญี่ปุ่น
อืม
ทีนี้พอเราเริ่มเรียนเนี่ยเราก็จะมาดูแล้วว่าอาชีพที่ตรงกับสายงานที่เราเรียนเนี่ยคืออะไร มีอาชีพไหนบ้าง ซึ่งหนึ่งในอาชีพนั้นก็คือเลขานุการ พอคำว่าเลขานุการเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ศึกษาลึกๆกันนะคะว่าว่าเลขานุการต้องทำอะไรบ้าง แต่ตามที่ได้สัมผัสมาก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำชากาแฟดูแลเอกสาร แล้วก็เราก็ดูหนังบ้างนะคะว่าในหนังก็แต่งตัวสวยเสิร์ฟอะเสิร์ฟน้ำชาดูแลนาย ซึ่งนายก็อาจจะแบบหล่อหรืออะไรเงี้ยนะคะนั่นนั่นคือเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของการเป็นเลขาที่เราเรา imagine ไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ศึกษาลึกๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเรามี passion นะคะว่าเราอยากจะทำงานด้านนี้ แล้วเราก็เหมือนว่ามันจะตรงกับตัวเราแล้วก็เป็นบุคลิกของเรา ก็เลยพอจบมาเนี่ยสมัครงานแล้วก็ทำงานเป็นเลขานุการเลยค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการทำงาน และพี่จอยก็เริ่มต้นทำงานที่แรกเนี่ยก็คือทำอยู่บริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อนะคะ Fuel Pipeline Transportation ก็เป็นเลขานุการของทาง
โอ้
Finance Director นะคะ ก็เป็นบริษัทที่ที่บริษัทน้ำมันเนี่ยร่วมทุนกันส่งน้ำมัน เจ็ต เอ วัน นะคะ ให้กับเครื่องบินพาณิชย์ที่ดอนเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาทำงานทางด้านกับเป็นเลขาของ Marketing ของบริษัท Web Development ก็เป็นบริษัทในเครือของ Central นะคะ และปัจจุบัน
อืม
ที่ทำงานกับคุณศิริลักษณ์มาเนี่ยก็ร่วมแล้วก็ ยี่สิบห้า ปีที่ทำกับคุณศิริลักษณ์ไม้ไทยค่ะ
ยี่สิบห้าปีกับคุณคุณติ๋มเนาะ
ใช่
สุดยอดเลยพี่นี่เป็นแบบคู่บุญกันเลยนะเนี่ย
คู่คู่บุญหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
พี่ครับแล้วแล้วความท้าทายในงานของเลขาเนี่ยพี่มันมีความท้าทายอะไรบ้างฮะ
ความท้าทายนะคะก็อย่างที่บอกเลยจริงๆว่างานเลขาเนี่ยถ้าพูดถึงว่าทุกคนจะบอกว่าเสิร์ฟชากาแฟถ่ายเอกสารเนี่ยอันนี้ตัดไปได้เลยเพราะถ้าเสิร์ฟชากาแฟจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีแม่บ้านใช่ไหมคะที่คอยดูแลอยู่แล้วงานหลักๆของเราจริงๆเนี่ยก็คือช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้านายถามว่าแบ่งเบายังไงอย่างบางครั้งที่เวลามีการส่งเอกสารเสนองานจากหน่วยงานอื่นๆนะคะที่แบบเสนอเพื่อทราบเพื่ออนุมัติอะไรก็ตามเนี่ยตัวเลขาเนี่ยต้องเป็นด่านแรกในการดูรายละเอียดของงานดูรายละเอียดเอ่อเอกสารนั้นๆแล้วก็สรุปให้เจ้านายฟังแต่แต่ถ้าเจ้านายเราเนี่ยต้องการข้อมูลที่ลึกมากกว่านั้นเราก็ต้องให้กับทางหน่วยงานที่เขาส่งเรื่องขึ้นมานะคะให้เขาดูแล
ครับ
นะคะนอกจากนี้นอกจากงานที่นายมอบหมายแล้วมันก็จะมีงานอื่นๆที่ที่นายเราต้องดูแลด้วยความที่พี่จอยเนี่ยทำงานคุณศิริลักษณ์เนี่ยคุณศิริลักษณ์เป็นกรรมการของของ เดอะมอลล์ นะคะ ก็จะดูแลหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นงาน Marketing เอช อาร์ หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราเองเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ซึ่งไม่ต้องเป็นต้องรู้ลึกนะคะต้องรู้รายละเอียดของเนื้องานแต่ละเรื่องอย่างเช่นถ้างาน Marketing เราก็ต้องรู้ว่าอีเวนต์เกี่ยวกับงานอะไรเอ่อ proposal งานเป็นแบบไหน function order ยังไงซึ่งเราจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้พอสมควรนะคะ
ถึงว่าทำไมพี่ชอบถามจี้ผมเยอะจัง
<laughs>
เดี๋ยวต้องบอกทุกทุกคนนะผม
พี่เลยต้องถามบ้างๆเพื่อจะได้อย่างน้อยเป็นความรู้ให้กับตัวเองด้วยไง
เดี๋ยวบอกบอกทุกคนก่อนเดี๋ยวงงผมเคยทำงานร่วมกับพี่จอยมาก่อนอ่า
ใช่ใช่
เมื่อสามสี่ปีที่แล้วนะครับ
เคยถูกดูมาก่อน <laughs>
โดดครบแต่จริงๆจริงๆเรียกว่าถูกดุก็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 ดุแหละฮะเพียงแต่ว่ามันได้เรียนรู้ไงพี่จอยเขาสอนนะครับแล้วเวลาเขาถามเนี่ยคือเขาถามเนื้องานเราอาจจะกลัวในครั้งแรกที่แบบเจอกันโอ้โหทำไมดุจังเลยทำไมต้องเหวี่ยงตลอดเวลาแต่จริงๆเขาสอนนะครับอ่าผมก็ได้เรียนรู้ได้เติบโตขึ้นจากตรงนั้นแหละเออเวลาเวลาจะนำเสนองานหรือว่าเอาเอกสารไปข้อมูลก็ต้องครบเหมือนกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนพี่จอยก็แบบถามก่อนที่คุณติ๋มจะถามอ่ะเออ
ใช่
ใช่เหมือนเป็นการเตรียมตัวให้
คือเราก็ต้องเราก็ต้องไปล่วงหน้าก่อนเจ้านายนะคะเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเขาถามเราแล้วเราตอบไม่ได้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วฉันทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะมันเหมือนเราเราจะต้องมีส่วนร่วมในงานงานแต่ละงานที่ที่ที่นายเรารับผิดชอบด้วยอะค่ะ
โอเคครับพี่จอยแล้วในอดีตที่ผ่านมาครับมีปัญหาอะไรบ้างครับที่แบบเฮ้ยเจอแล้วแบบโหท้อแท้เลยในงานเนี้ยในงานวิชาชีพเนี้ย
เอ่อถ้าถามปัญหานะคะพี่จอยคิดว่าคือตั้งแต่เราจบเนี่ยมันเหมือนเริ่มทำงานทุกสิ่งอย่างมันใหม่หมดถูกไหมคะทั้งนายก็ใหม่เพื่อนร่วมงานก็ใหม่
ครับ
อีกเรื่องคือเป็นการเริ่มทำงานครั้งแรกในชีวิตหลังจากที่เราจบมหาวิทยาลัยเนี่ยคือปัญหาเพราะว่าเราเองก็อาจจะทำเริ่มต้นทำงานมีความตั้งใจทำดีแต่มันอาจจะยังไม่ถูกใจนายหรือว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่านายเราชอบแบบไหนและเราควรจะต้องทำงานออกมาให้มันเป็นแบบไหนอันเนี้ยก็เลยคือเป็นปัญหา และแรกๆพี่จอยก็อาจจะเครียดแล้วรู้สึกว่า มันเหมือนมันเหมือนคนเริ่มต้นทำงานเหมือนคน เหมือนเด็กที่เริ่มหัดเดินนะคะแล้วก็รู้สึกว่าพอเราหัดเดินเราเดินล้มเราเจ็บเราร้องไห้ซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะแต่ถ้าการร้องไห้ของเราเนี่ยเราจะต้องเอาไว้เป็นบทเรียนนะคะว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้มัน ไปได้ต่อไปเราก็จะต้องศึกษาข้อมูลให้มันเขาเรียกอะไรมันศึกษาให้มันมากขึ้นนะให้เรามีความรู้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลให้มัน back up ตัวเองและอีกเรื่องนึงที่สำคัญเลยนะคะปัญหาก็คืออย่างที่บอกบางทีเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราเหนื่อยนะคะแต่เราเหนื่อยกายเนี่ยเราเดี๋ยวก็หายแต่ถ้าเหนื่อยใจเนี่ยบางทีมันก็อาจจะรู้สึกมันยากที่จะหายเพราะเราอาจจะเจอสิ่งแวดล้อมข้างนอกที่ทำให้เรารู้สึกว่า
พร้อม ครับ ครับ
มันท้อแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะแก้ปัญหายังไงแต่พี่จอยก็ถามว่าพี่จอยโชคดีตรงไหนคือพออย่างที่บอกพี่จอยทำงานคุณศรีลักษณ์คุณติ๋มนะคะมายี่สิบห้าปีคุณติ๋มเนี่ยเป็นเป็นเป็นทั้งเจ้านายและเป็น เป็นเหมือนแม่คนที่สองได้เลยนะที่ทำให้พี่จอยรู้สึกว่าการทำงานเลขาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่การทำงานที่แค่นั่งรอคำสั่งแต่เป็นการทำงานที่จะต้อง
อืม
ก้าวไปข้างหน้า และปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมันต้องมีการมีทางออกของมันนะคะเพราะนั้นการทำงานกับคุณติ๋มเนี่ยเลยทำให้พี่จอยมีความรู้สึกว่า ได้ใช้ใจในการทำงานแล้วก็มีความสุขกับการทำงาน ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ร้องใช่ไหม
ฮะไม่ร้องไม่ร้อง <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่ะอ่ะเลขามืออาชีพครับพี่หน้าตาเป็นแบบไหนพี่
เอ่อเลขามืออาชีพเอาเอาจะบอกก่อนนะว่าเลขามืออาชีพเนี่ยถ้าเกิดจะเอาแบบหลักการเลยวิชาการเลยเนี่ยพี่จอยว่าทุกคนไป search หาใน Google นะก็คงมีว่าอ่ะ Goal Goal Orientation Efficiency เป็นยังไงหรือว่ารูปแบบเป็นยังไงนั่นคือเป็นหลักการที่เราสามารถค้นหาได้แต่ในของพี่จอยเนี่ยประโยคนึงพี่จอยชอบมากๆเลยนะว่าลักษณะเลขาที่ดีเนี่ยไม่ใช่เซ็กซี่ไปวันๆนะคือแบบมานั่งแต่งตัวแล้วก็ไม่ต้องทำงานมานั่งอยู่เนี้ยพี่จอยซึ่งมันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเลขาที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะคะคุณสมบัติของเลขามืออาชีพที่พี่จอยสัมผัสนะแล้วก็ทำมาเนี่ยนะก็คือเราต้องเคารพเคารพในอาชีพของตัวเองก่อนแล้วก็มีใจรักองค์กรทำงานให้บรรลุเป้าหมายนะคะที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็มี loyalty คือมีความภักดีทั้งตัวเจ้านายตัวเราเองแล้วก็ตัวองค์กรอีกหนึ่งก็เป็นมีความเป็น
อืม
leadership คือมีความเป็นผู้นำคือบางครั้งเนี่ยการเป็นเลขาเนี่ยเราไม่ใช่ตามอย่างเดียวเราต้องสามารถที่จะแนะนำหรือชี้แนะหรือว่าคอยคอย support นายเราได้นะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเราคือ responsibility และวางตัวให้เหมาะสมและเราสิ่งสำคัญเลยนะคะของเลขาคือเราเนี่ยเป็นตัวแทนเจ้านายนะอย่าทำตัวเป็นเจ้านายเองเพราะ
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ย การทำงานมันจะกลายเป็นว่าเราไม่ใช่เลขาไงการวางตัวของเราถ้าเราวางตัวให้ให้รู้สึกว่าเราทำงานเนี่ยเราเดินข้างๆเจ้านายเราไม่ควรจะเดินนำเขาหรือเดินหลังเขาเราควรจะอยู่ข้างเขาเพื่อ support เขาเนี่ยค่ะลักษณะงาน
นี่คือแบบความเป็นมืออาชีพในงานเลขาเป้าหมายต่อไปของพี่จอยคืออะไรฮะ
เป้าหมายพี่จอยเนี่ยคือถามว่าด้วยด้วยตำแหน่งแล้วเนี่ยคือถามว่าเลขาเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันไปไหนไม่ได้แล้วมันอยู่ได้แค่ก็เลขานะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าถามว่าเคยมีไหมที่เราอยากจะจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
way นะเปลี่ยน way ในการทำงานก็พี่จอยว่าต้องมีบ้างเลยทุกคนที่แบบเออเบื่อกับตรงนี้แล้วอยากจะลองเปลี่ยนทำใหม่อยากจะลองไปศึกษาอะไรอย่างอย่างอื่นดู แต่พอได้ทำอย่างอื่นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราอะค่ะ เหมือนเรามี passion ที่จะทำตรงนี้แล้วพี่จอยก็รู้สึกว่าพี่จอยสนุกกับการทำตรงนี้มันเหมือนมีความท้าทายทุกๆอย่างในการทำงานนะคะแต่เราก็ต้องฝึกฝนกับตัวเองด้วยมีทักษะต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องทำอะไรให้ไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการมากที่สุดแล้วก็สิ่งสำคัญที่เราต้องทำงานเนี่ยก็คือทำงานแบบ proactive คือมีการวางแผนล่วงหน้านะคะแล้วก็มีความละเอียดรอบคอบแล้วก็มีเอ่อมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ที่สำคัญเลยต้องมีสติและเป้าหมายจริงๆเนี่ยเป้าหมายจริงๆที่พี่จอยอยากจะบอกทุกคนคือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะต้องมองไปในในในจุดที่คุณอยากจะเป็นและเมื่อคุณมองไปแล้วเนี่ยคุณจะไปให้ถึงได้ด้วยคือคือความขวนขวายความพยายามของคุณเองนั่นคือเป้าหมายของพี่จอย
โอ้โหยอดเลยพี่ผมพี่ผมขอขยายความนิดนึงต้องมีสติเนี่ยหมายความว่ายังไงพี่
ค่ะ คือการมีสติเนี่ยจิ๊บเข้าใจไหมว่าถ้าเราทำงานเราปล่อยแบบคุณโอเคคุณได้งานแล้วงานมางานหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าทำไปวันๆอ่ะทำแล้วพอผลงานที่มันออกมามันไม่ได้มาจากใจของเราอ่ะไม่ได้มีความคิดที่เราจะต้องทำให้มันอย่างน้อยผลงานที่มันออกมาแต่ละงานเนี่ยมันต้องมีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราเราต้องมีสติตั้งอยู่ตรงนั้นว่าโอเคงานนี้เราทำเราต้องทำแบบนี้นะเราต้องออกมาเป็นแบบนี้นะแล้วต้องไปต่อเป็นแบบนี้นะเพื่ออย่างน้อยให้เรารู้ว่า
อืม
scope ของงาน process ของงานเป็นยังไงนั่นคือการมีสติในการทำงานครับ
นี่งานเลขาหนักที่สุดที่เคยเจอมาเนี่ยมันมันหน้าตาเป็นยังไงฮะ
หนักเหรอคะ
อืมความหนักของงานเนี่ย
เออเอาจริงๆนะพี่เคยบอกว่าถามว่างานหนักเป็นยังไงก็คืองานเลขาเนี่ยมันเป็นเหมือนงานที่คืออย่างงานบัญชีเนี่ยเขาจะต้องรู้เรื่องแค่บัญชีถูกไหมคะ การตลาดก็รู้เรื่องการตลาด แต่งานเลขาเนี่ยต้องรู้ทุกสายงานงานบัญชีก็ต้องรู้แต่เราคงไม่ได้ลงไป in detail ขนาดนั้นว่าบัญชีทำ budget ยังไง cash flow ยังไงหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่งานเลขาเนี่ยเราต้องรู้งานทุกอย่างที่นายเรารับผิดชอบอย่างคุณศิรักษ์เนี่ยเคยเคยดูแลงานด้าน marketing ของ Emporium ถามว่าหนักไหมก็หนักเพราะพี่จอยต้องรู้เรื่องเอ่อการจัดอีเวนต์ใช่ไหมคะซัพพลายเออร์หรืองานแต่ละงานที่จัดที่ห้างของเราอะนะคะที่ Emporium The Mall อะไรก็แล้วแต่
ครับ
แล้วพอคุณศิรักษ์ได้มาดูในงานของ เอช อาร์ งานบุคคล ก็จะต้องดูในเรื่องของงาน training
เรียนรู้ใหม่
ก็มีการ training พนักงาน มีการจัดสูตรคอร์สต่างๆ ในการ training ของพนักงานนะคะ
พัฒนาบุคลากร
แล้วก็เริ่มต้นมาเนี่ยพี่จอยก็อาจจะรู้สึกว่ามันมันมันหนักตรงที่ว่ามันหลาย ๆ อย่างอะหลาย ๆ อย่างมาปนกันอะแต่ถามว่าพอมันผ่านพ้นไปได้เนี่ย เราทำให้มันผ่านไปได้เนี่ย มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ ที่เราเฮ้ยเฮ้ยเราทำได้อะเราเรารู้สึกว่าเออเราทำได้แล้วเราก็รู้สึกว่าคนรอบข้าง happy ในสิ่งที่เราทำแล้วเราก็ happy ในสิ่งที่เราทำเนี่ย มันก็เหมือนหายเหนื่อยไปอะครับ
จริงที่เราเคยสัมผัสกันมาเนาะประชุมถึงตีหนึ่งตีสี่ก็ตื่นมาทำงาน
แล้วก็หกโมงเช้ามาเริ่มงานเลย
จำได้แต่แต่จริงๆก็ต้องบอกว่าคุณติ๋มพลังงานเยอะมากอันนี้ทุกคนยอมรับเลยเคยเคยเคยมาสัม
เราเราก็ได้พลังงานนั้นจากคุณติ๋มนะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมีอะไรทำอ่ะเข้าใจไหมคะมันก็เหมือนว่าไม่งั้นเราก็ยังอาจจะนั่งกันอยู่เฉยๆแบบรอให้นายมาสั่งให้เราทำอ่ะแต่ตอนนี้เหมือนมันเวลาเรามีไอเดียมันก็เหมือนเป็นไอเดียพุ่งกระฉูดแล้วซึ่งคุณติ๋มเองเขาก็ก็รับฟังอ่ะรับฟังในสิ่งที่เราเสนอแล้วเราเราแล้วเขาก็ให้โอกาสเราอะค่ะมันก็ทำให้เราเรามีความสนุกในการทำงานนะคะ
คำถามต่อมาครับพี่อนาคตของอาชีพเลขาพี่ว่า อนาคตมันจะแบบหน้าตาเป็นแบบไหนมันยังมีอยู่ไหมหรือว่าต่อไปนี้มีหุ่นยนต์เข้ามาแทนที่แล้ว
ก็อย่างที่บอกก็อย่างที่จิ๊บพูดเมื่อกี้นะคะว่ามันมีหุ่นยนต์หรือมันมีเทคโนโลยีระบบ เอ ไอ อะไรที่เข้ามาเนี่ยแต่เราต้องคำนึงเลยนะคะว่างานเลขาเนี่ยเป็นงานที่ละเอียดอ่อนนะแล้วก็เราต้องดูแลทั้งเจ้านายรับผิดชอบงานที่รับมอบหมายเพราะฉะนั้นพี่จอยเชื่อมั่นว่าอาชีพนี้ยังไงก็จะมีอยู่เพราะว่าอะไรคะเพราะมันมีความสำคัญเราเนี่ยสามารถทำงานได้นอกเหนือจากคำสั่งสมมติถ้าเกิดระบบ เอ ไอ หรือหุ่นยนต์อะไรมาเราก็สั่งใช่ไหมคะแต่สั่งโอเคเอาไปเอาเอกสารนั้นเอกสารนี้มาจบแต่คนที่คอยคอยต้อง support นายคนที่ต้องคอยสกรีนงานให้กับนายเนี่ยยังไงก็ต้องก็ต้องเป็นเราที่เป็นเลขาคอยดูแลอยู่ดีเพราะฉะนั้นพี่เราคิดว่าก็ต้องฝึกฝนตัวเองด้วยนะต้องหาทักษะ ต้องหาประสบการณ์ต้องเรียนรู้ไปตลอดนะคะอย่าอย่าหยุดนิ่งว่าไม่ทำแค่นี้พอแล้วฉันพอแค่นี้ไม่ได้เพราะมันรู้สึกว่าพัฒนาไปเรื่อยๆเราก็เห็นอยู่แล้วอะและถ้าเกิดยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วแต่เรายังอยู่กับที่อยู่เนี้ยเราเองก็ก็ไม่ได้มีความสำคัญต่อไปเนี้ยก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยมีข้อจำกัดให้ตัวเองสร้างขีดจำกัดให้ตัวเองนั่นนะคะเพราะนั้นเราต้องเราต้องแข่งขันกับตัวเองและแข่งขันกับรอบๆข้างเราด้วยอะค่ะเราคิดว่ายังไงก็ต้องก็ต้องยังอยู่อะ
อืม แสดงว่ามัน แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับหุ่นยนต์ เอ ไอ มันเกี่ยวกับที่ตัวเราเองเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดหรือเปล่า
ใช่ ใช่เลยครับใช่เลยครับคือถ้าคุณไม่ฝึกฝนตัวเองไม่ไม่หาความรู้ให้ตัวเองนะที่นั่นเขาก็อาจจะไม่รับคุณก็ได้ถูกไหมคะเขาก็อาจจะเอาแค่ เอ ไอ เพราะมันเป็นแค่ฟังคำสั่ง
ต้องเลยพี่
โอเค
จอยครับคำถามข้อที่แปดครับตามหน้าคลิปเลยพี่ทำไมเลขาต้องเหวี่ยงตลอดเวลาครับ
คำว่าเหวี่ยงนี่หมายถึงยังไงคะหมายถึงว่าเจอหน้าปุ๊บเหวี่ยงทันทีอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
เออมีมีความรู้สึกไหมแบบอันนี้เป็นคำถามของทุกคนเลยนะมนุษย์
ไม่หรอกพี่จอยกำลังจะบอกว่าทุกคนจะบอกว่าเลขาน่ากลัวเนี่ยคำว่าน่ากลัวนี่คือหน้าตาน่ากลัวหรือว่า หรือว่าอะไรน่ากลัว
ความรู้สึกความรู้สึก
ก็คือเพราะว่าเพราะว่าเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ใกล้ใกล้ชิดนายมากที่สุดถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็คนในบริษัทหรือคนที่มาติดต่องานเนี่ยก็ต้องผ่านเราคนแรกถูกไหมคะมันอยู่ที่วางตัวด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะเราเป็นตัวแทนของเจ้านายเราไม่ใช่เจ้านาย present ตัวเองออกมาให้ให้ได้ดูเป็นเหมือนเป็นภาพลักษณ์ของนาย
อ๋อ
แต่ถ้าคุณคุณทำให้คนรอบข้างคือพี่จอยเนี่ยอยากจะบอกว่าคือถ้าพี่จอยทำงานแล้วสมมติพี่จอยไปติดต่อประสานงานหน่วยงานอื่น
ครับ
มันก็มีบ้างอะนะที่หน่วยงานอื่นให้ความร่วมมือดี หรือหน่วยงานอื่นที่ไม่สะดวกให้ความร่วมมือถูกไหมคะ ก็เช่นเดียวกับเราถ้าเราให้ความร่วมมือดีและคนที่เขามาติดต่อกับเราเขา happy ในการทำงานกับเรามันก็มีมันก็มีผลตอบรับ ไปสองฝ่ายไปไปด้วยกันน่ะแต่ถามว่าเหวี่ยงนี่อาจจะเป็นณโอกาสนั้นณตรงจุดจุดนั้นมันอาจจะมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามาแล้วพอมีงานใหม่เข้ามาโดยที่งานเก่าเรายังมีการทำอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกให้เรารู้สึกคนที่เข้ามาหาเราอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องเหวี่ยงแต่จริงๆแล้วพี่จอยคิดว่าการเหวี่ยงของเขามันก็อาจจะมีเหตุผลนะ แต่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับบุคลิกของแต่ละคนทัศนวิสัยของแต่ละคนด้วยว่าเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเราหรือเปล่าแต่ถ้าเราเข้ามาหาเขาด้วยความรู้สึกที่เป็นมิตรและขอความช่วยเหลือจริงๆอ่ะพี่จอยคิดว่าเขาคงไม่เหวี่ยงนะ
อืม
อันนี้อันนี้พี่จอยพูดในแง่ความรู้สึกของพี่จอยนะคะแต่ถ้าตัวพี่จอยเองถามว่าซึ่งจิ๊บก็เคยทำงานพี่จอยนะ ก็ถามว่าพี่จอยจะทำงานก็คือตั้งใจทำงานแล้วก็รู้สึกว่าอยากออกงานให้ออกมาเนี่ยทั้งตัวเขาที่มาติดต่อเราและทั้งตัวเราเนี่ยได้ผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมคะเรียก win-win ทั้งคู่ถูกปะคะเพราะนั้นงานมันก็อาจจะต้องการให้มันรู้สึกว่าอย่าทำแบบคือถ้าคุณทำงานแบบไม่สนใจงานไม่ใส่ใจงานคุณก็จะต้องได้รับผลลัพธ์ที่มันไม่ดีอ่ะเพราะนั้นคุณต้องทำงานแต่ละอย่างให้ออกมาด้วยความรู้สึกว่ามีความตั้งใจทำอย่างที่พี่จอยบอกอะแหละมีสติมีความตั้งใจทำแล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะได้ feedback ที่กลับมาที่ดีๆเสมอค่ะเพราะนั้นอย่าไปคิดว่าเขาเหวี่ยงมาเขาใส่ไปหรืออะไรก็ตามพี่จอยว่ามันขึ้นอยู่กับการ participate การร่วมมือกันระหว่างคนเข้ามากับคนคนส่งออกไปอะค่ะ
มันคืองานน่ะถ้ามองว่าเป็นว่ามันคืองานมันก็คืองาน
ใช่ คือเราอย่าเอาเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมารวมกันนะ เพราะว่าการทำงานเนี่ยอย่างที่จอยเคยบอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะอารมณ์เสียจากข้างนอกมาใช่ไหมคะ แล้วคุณกลับมาคุณมาออฟฟิศแล้วคุณมาหน้าบึ้งหน้าบูดแล้วคนอื่นมาติดต่อคุณแล้วเขาต้องการข้อมูลจากคุณเขาต้องการว่านายไปไหนทำอะไรแล้วคุณหันไปหน้าแบบหน้าเหวี่ยงใส่เขาเนี้ยแล้วคุณคิดว่าคนที่เขารับปฏิกิริยาของคุณมาเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกว่าไปทำอะไรให้อ่ะใช่ไหมคะเพราะนั้นเราต้องรู้สึกว่าเราต้องทิ้งปัญหาของเราเองไว้ข้างหลังและเราต้องรับผิดชอบปัจจุบันนี้ของเราให้ให้ดีที่สุดนะคะ
อืม จริงๆอันเนี้ยผมเคยฟังพี่จอยสอนเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแต่จำไม่ได้เหตุการณ์อะไรนะที่แบบผมเดินเข้าไปออฟฟิศแล้วผมก็แบบมึนๆงงๆแบบ เหมือนทิ้งโลกอ่ะพี่จอยก็เคยสอนว่าคนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่ายูอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
อ่างั้นเข้ามาแล้วก็ต้องเอาเรื่องที่แบบไม่พร้อมมาออกไปแล้วก็แบบ
ใช่
ที่แบบตรงนั้นดีกว่าณเวลานั้นอยู่กับช่วงเวลานั้น
ใช่ใช่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอ่ะ
ฝากถึงน้องๆที่อยากจะเข้ามาสู่อาชีพเลขาครับพี่
เออถ้าถามว่าอยากเป็นที่เลขาเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เลขานุการภาษาอังกฤษคุณก็รู้นะคะว่ามาจาก secretary ใช่ไหม
ใช่ใช่
secretary เนี่ยก็คือ secret ถูกไหมคะ secret หรือ confidential เนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะจิ๊บ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับเจ้านาย แล้วเราก็จะรู้เรื่อง ทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาให้กับเจ้านายเรา แต่ถ้าเราต้องการ ทำงานเป็นเลขาที่มี ศักยภาพจริงๆเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าเราอยู่ณจุดไหน และเราควรจะต้องทำอะไร อย่าทำตัวให้เป็นเหมือนว่า ฉันใหญ่หรือก็ ฉันเก่งกว่าคนอื่นทุกคน เราต้องทำตัวให้รู้สึกว่า เราเป็นเหมือน ดินที่เราสามารถจะรับทุกสิ่งอย่างเข้ามาให้ตัวเราเองได้ แล้วคนที่ต้องการมาทำอาชีพนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณคิดว่าคุณทำอาชีพเลขาเนี่ยเป็นอาชีพที่ง่ายๆแล้วก็ อย่างที่อย่างที่เราดูหนังอะนะมันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นอาชีพที่ที่ต้องให้เวลา
อืม
ให้การเรียนรู้ให้ทักษะให้ทุกสิ่งอย่างกับที่เราเราต้องการจะเป็นเราต้องการจะทำไม่ว่าคุณจะเป็น junior หรือ senior หรือเป็น Executive Secretary เนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องเห็นความสำคัญของตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะว่าฉันมีความสามารถฉันสามารถทำตรงนี้ได้ และถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องฝึกฝนคุณต้องเรียน ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าและไม่เห็นความสำคัญของตัวเองเนี่ย ก็จะไม่มีใครเห็นคุณค่าและความสำคัญของคุณเลยเนี่ยแหละแล้วงั้นก็เลยอยากจะฝากน้องๆว่า if you don't value yourself other ก็ don't value you เหมือนกันนะคะเพราะนั้นต้องให้คุณค่าตัวเองและให้ความสำคัญตัวเองและมุ่งไปที่เป้าหมายนั้นอย่างมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจในอาชีพของตัวเองให้มากที่สุดครับ
โอเคครับพี่นี่น่าจะแบบครบถ้วนมากเลยงั้นแถมอีกนิดนึงแล้วกันพี่จอยไหนๆก็ปิดท้ายก่อนนิดนึง ขอเทคนิคในการเจรจาต่อรองกับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการ อ่า
โอเค
อ่า
เอาเทคนิคก่อนนะเอาจริงๆนะเริ่มต้นเนี่ยพี่จอยทำงานมาเนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะยี่สิบเก้าปีนะแต่อยู่คุณติ๋มก็ยี่สิบห้าปี เทคนิคจริงๆในการทำงานเนี่ยพี่จอยบอกเลยว่า อย่างแรกเลยเวลาที่คุณคุยกับใครเนี่ยคุณต้องยิ้มนะยิ้ม
อืม
พอคุณยิ้มปุ๊บน้ำเสียง คำพูดเนี่ยมันจะออกมาอัตโนมัติเลย ถ้าคุณหน้าบึ้งปุ๊บเสียงคุณก็จะห้วนทันทีแต่ถ้าคุณยิ้มปุ๊บถ้าสมมติคุยทางโทรศัพท์นะคะก็จะแบบเสียงมันก็จะออกมาเป็นแบบ soft ลงพอ soft ปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องคุยกับเขาด้วยการขอร้อง
โอ้
และขอความช่วยเหลือ แต่เราอย่าทำตัวเหมือนเป็นคำสั่ง พอเราสั่งเขาปุ๊บเนี่ย ความรู้สึกของคนที่รับ สายเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทันที แต่ถ้าคุณขอความช่วยเหลือหรือขอร้อง แล้วก็มีความกระตือรือร้นที่จะอยากอยากได้ความรู้จากเขาเนี่ยเขาก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะตอบสนองเรา
อืม
เพราะนั้นคุณจะต้องให้ใจกับเขาอะพอถ้าเราเราให้ใจปุ๊บเนี่ยเขากลับมาก็ให้ใจเรา
ครับ
แต่บางคนนะคะอาจจะเหมือนว่าเราเราให้ใจไปปุ๊บสิ่งกลับมามันอาจจะไม่เฮ้ยเราให้เราพูดกับเขาดีๆนะ แต่ทำไมเขาพูดกับเราไม่ดี เราก็ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนั้น เราถือว่ามันเป็นอะไรที่มันแต่ละบุคคลนะนะแต่พอเราได้คุยกับเขาและพอเราได้ได้พูดคุยกับเขามากขึ้นน่ะจอยเชื่อได้เลยว่าอย่างน้อยคุณได้ยิ้มได้คุยโทรศัพท์แล้วคุณยิ้มกับเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกดีๆกับคุณทันที แล้วเขาก็จะให้ความร่วมมือกับคุณทันทีครับ
ขอบคุณพี่จอยมากครับผมผมว่าวันนี้น่าจะครบถ้วนนะพี่ครบแล้วล่ะก็โหได้เห็นทั้ง
ค่ะ
inspiration ได้ทั้งแนวทางได้ทั้งวิธีการแล้วก็ดูความเป็นมืออาชีพแล้วก็อนาคตของเลขาครบถ้วนมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกท่านว่าวันนี้จะมีประโยชน์มากนะฮะกับท่านที่อยากเป็นเลขาหรือไม่ต้องอยากเป็นเลขาก็ได้ทุกท่านที่ดูอยู่ครับน่าจะมีประโยชน์ในการทำงานแบบมืออาชีพของแต่ละวิชาชีพของท่านเองก็ขอบคุณพี่จอยมากครับที่เสียสละเวลามาสำหรับวันนี้ครับ
อืม ใช่ ได้ค่ะ
ขอบพระคุณครับผม
ขอบคุณจิ๊บด้วยครับ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ